ฟรีสปูลของเขาเนี่ยคือมาตรฐานของเขาอยู่แล้ว สายพยายาม
เวลาเกียร์สายทำไงครับ
พยายามดึงให้ให้มันอยู่ในแนวนี้ ไม่ต้องให้ยัดเข้าไปถึงสุดข้าง
ดูครับ
วันนี้เรามาหาพี่โคกกันนะครับ ที่บ่อตกปลา เอส บี คลองสิบสองครับ ก่อนเข้าบ่อก็จะผ่านบริษัทลิทานะครับ และซอยถัดไปนะครับ เราก็จะเลี้ยวเข้ามานะครับ signature ถ้าใครมาสายเราก็จะเจอ เออป้าโบกรถนะครับ ใครมาสายๆป้าเขาก็จะชอบโบกรถนะครับ หากบุคคลใดที่ชอบทำบุญนะครับ บุคคลนั้นก็จะมักติดรางวัลบ่อยๆนะครับ
สวัสดีครับพี่โคก
ฮะสวัสดีครับ
วันนี้พี่โคกจะมาสอนการปรับ ระบบรอก อะไรเนี่ยเลเวอแดกนะ
เอเวทเอเวท
เอเวทนะครับ พอดีซื้อมาใหม่
วันนี้นะครับพี่โคกจะมาสอนการปรับเบรกของระบบรอก Lever Drag นะครับ พี่โคกนี่ก็จะเป็นตำนานสวายของเมืองไทย การแข่งยุคแรกๆนะครับ โดยเฉพาะการแข่งปลารวมนะครับ เรามาเรียนไปพร้อมๆกันครับสำหรับผู้ที่ใช้รอกระบบนี้อยู่นะครับผม
เวลานั่นปุ๊บนะเราจะจะให้มันนั่นเราก็ปรับอย่างนี้ ปรับเวลาจะปรับเบรกอะ
คือการปรับเบรกนี่ต้องกดลงมาให้สุดก่อน
กดส่วนเราไขไปข้างหน้า
ไถไปข้างหน้า
แล้วลองสับดูก่อนว่ามันพอไหม
อ่า
อ่าถ้ามันไม่พอปุ๊บ สับมาลงมานี้แล้วก็หมุนเข้าไปอีก นี่คือเบรกจะหนักขึ้นเรื่อยๆลองดึงดูลองดึงดูเพราะว่ามันจะมีสองล็อก
อ่ะ คำว่าพอ คำว่าพอนี่คือเซตเบรก อ๋อมีสองล็อกด้วยอ่ะ
นะล็อกกลางล็อกสุด
อ๋อแล้วเราต้องคือทีแรกอ่ะหมุนให้ลงให้สุดก่อน
นะสุดก่อน
แล้วก็หมุนไอ้ตัวนี้
สุดสุด สุดก่อนสุดก่อนเสร็จแล้วปุ๊บเราลองใส่เบรกสักครึ่งหนึ่ง
อ่า
ว่ามันดึงโอเคไหม ดึงโอเคไหมหมายถึงว่าเรารู้นี่ว่าปลาดึงประมาณไหนถึงเนี้ยจะเอาหนักเบาแค่ไหน
อ๋อนี่คือ การเซตเบรก
อืม
การเซตเบรก
ทบทวนกันอีกครั้งนะครับ ในทุกๆครั้งของการเซตเบรกครับ ต้องปรับคันโยกลงมาให้สุดก่อนเสมอทุกครั้งนะครับ ในขั้นที่สองครับ เราจะหมุนปุ่ม Preset ไปข้างหน้านะครับ เพื่อปรับเบรกให้หนักขึ้นนะครับ ขั้นตอนที่สามครับเราก็จะเลื่อนคันโยกไปที่ล็อกที่หนึ่งนะครับแล้วลองดึงสายดูนะครับว่าเบรกชอบหนักพอหรือยังแต่ถ้ายังไม่ชอบอยากให้หนักกว่านี้ก็กลับไปขั้นตอนที่หนึ่งแล้วปรับปุ่ม preset ไปข้างหน้าอีกครั้งเพื่อให้เบรกหนักกว่าเดิมแต่ถ้าหนักไปเราก็ปรับคลายปุ่ม preset ไปด้านหลังนะครับ ในทุกๆครั้งของการปรับเบรกนะครับอย่าลืมนะครับต้องดึงคันโยก ลงให้สุดนะครับไปข้างหลังนะครับแล้วค่อยปรับปุ่ม preset นะครับ
ใช่ นี่เราลองดูแล้ว เอ้ย มันยังไม่อยู่เลย ครึ่งไม่อยู่ใช่ไหม
ครับ
แล้วก็สับลงมาให้สุดก่อน แล้วก็
สับลงมาให้สุดก่อน
ใส่ไปอีก
ใส่ไปอีกทีละหน่อย
อ่า แล้วเราก็ลองขึ้นไปที่เดิม ไหนเบรกมันจะหนักขึ้น
อ๋อ
ถ้าสับไปนี้ปุ๊บ ยิ่งหนักไปอีก
โอเคยิ่งหนักไปอีก
อืม ถ้าเราถ้าเราเล่นแบบเอ้ยปลามันปลามันไม่ใหญ่มากอย่างเงี้ยเราก็ลองสับดูแล้วว่าดึงปุ๊บเราก็ถอยหลังมาสุดแล้วก็ถอยถอยหลังมาเพื่อให้เบรกมันเบาลงแค่นั้นเอง
อ๋ออันนี้คือการเซตเบรก
อ่า การเซตเบรกต้องเป็นอย่างนี้ สับลงมาเป็น free spool แล้วถึงจะปรับ
ปรับโอเค
ปรับเดินหน้าคือ
ให้แน่นขึ้น
ให้แน่นขึ้นให้แน่นขึ้น แค่นี้เอง
ครับอันดับต่อไปเรามาดูวิธีการตีรอกลื่นๆของระบบ เลเวอแดรก กันนะครับว่าเทคนิคการตีไม่ให้ฟู่จะต้องทำอย่างไรนะครับ
นะครับเดี๋ยวพี่โคกจะโชว์การตีให้ดูใส่ลูกปัด
ตีลงสาย
ลูกปัดกี่กรัมเนี่ยแปดสิบนะ
ปัด
เฮ้ยลูกปัดไม่ใช่ตะกัวเออ
ตะกัว เออตะกัวแปดสิบแล้วก็ ช้อนลูกปัดลูกหนึ่งงัดตูดอย่างนี้
ครับโดยเริ่มต้นพี่โคกจะใช้ตะกั่วเบอร์ใหญ่ ค่อยๆหัดตีก่อนนะครับ
เวลาเราตีเราก็เริ่มจาก ใกล้ๆไปก่อน
อ๋อเทสใกล้ๆไว้ก่อนนะครับ
อ่า
การตีเบ็ดทุกครั้งครับต้องปรับคันโยกลงมาให้สุดก่อนเสมอนะครับและวิธีการตีนะครับจะค่อยๆปรับระยะสั้นไปก่อนนะครับแล้วค่อยๆไกลขึ้นนะครับ สำหรับการตีเบ็ดนะครับนิ้วจะต้องอยู่ที่สายตลอดนะครับ เพื่อป้องกันสายฟู่นะครับ
ก็เพิ่มระยะไปเรื่อยๆครับ
ก็เนี่ยเวลาเล่นก็ประมาณเนี้ยนิ้วแตะอย่างเงี้ยเราใช้ความเคยชินเอาเราไม่ต้องไปไปนั่งมองมันหรือไปยืนมอง
ทริคการตัดสายเอ็นด้วยมือเปล่านะครับ อาจจะใช้สำหรับตอนแข่งขันนะครับ ตอนเร่งด่วนครับ สายไปพันกันกับเพื่อนสมาชิกนักกีฬาตกปลาด้วยกันนะครับ จะทำยังไงให้ไวไปชมกัน
ใส่สายเยอะตัดดิครับอ้าวเฮ้ยขาดแล้วอะไรวะ สายยี่สิบห้าปอนด์พี่เอาไหมไม่เห็นเดี๋ยวช้าๆพี่กรรไกรก็ไม่ต้องใช้ทำยังไง
ครับพี่โคกก็จะใช้สายนะครับ พันที่นิ้วชี้ก่อน แล้วก็หักเข้ามานะครับ แล้วก็ ไปม้วนที่นิ้วก้อยนะครับ นี่ครับ สังเกตดูนะครับ จะล็อกไว้ที่นิ้วก้อยนะครับ แล้วก็ใช้นิ้วโป้งกดนะครับ แล้วก็ทำการกระตุกแรงๆครับ ปึ๊กขาดเลยครับ ไปเรามาดูวิธีการเก็บสายเข้ารอกกันนะครับ
สายพยายาม
เวลาเกียร์สายทำไงครับ
พยายามดึงให้ให้มันอยู่ในแนวนี้ไม่ต้องให้ยัดเข้าไปถึงสุดข้างอยู่แนวประมาณว่าเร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 ากำหนดได้แค่นี้ประมาณนี้
อ๋อ จะใช้นิ้วโป้งเอาแล้วเวลาตอนเยอะปล่อยมัน
เหมือนกัน
เวลาตอนเยอะก็ต้องใช้นิ้วโป้ง
เหมือนกัน อ่าใช้นิ้วแตะเอาเฉยๆนี่แหละ
การตีนะครับจะใช้มืออีกข้างหนึ่งครับ ใช้นิ้วโป้งครับ เกี่ยวไปและก็เกี่ยวมานะครับ ส่วนการตีก็เหมือนเดิมครับ ที่ให้ไม่ฟู่นะครับ ก็นิ้วแตะที่สายเอ็นตลอดนะครับ ไม่ได้ แตะหนักนะครับ ตรงสปูลนะครับ เขาจะแตะเบาๆ เพื่อป้องกันการสายฟู่นะครับนะครับ สังเกตดูนะครับ ค่อยๆเบาๆนะครับ พอเหยื่อลงน้ำปุ๊บ ก็กดให้หนักหน่อยครับ แล้วใช้มืออีกข้างดันคันโยกครับ แล้วก็เก็บเก็บสายให้ตึงหน่อย เราก็ได้ความรู้จากพี่โคกนะครับในการตั้งเซตเบรกของระบบรอกเลเวอแดรกนะครับ และเทคนิคการตีอย่างไรไม่ให้ฟู่นะครับ และการเก็บสายเอ็นนะครับ และทริคสุดท้ายนะครับ ทริคการตัดสายเอ็นนะครับ ใช้ในสถานการณ์เช่น ตอนพันกันขณะแข่งขันนะครับ อยากให้ไวอยากให้เร็วตัดสายเอ็นด้วยมือเปล่าทำอย่างไรนะครับ เราก็ได้ทริคนี้ไปนะครับ หากชื่นชอบครับก็ฝากกดติดตามครับ กดกระดิ่งและกดไลค์ด้วยนะครับ